สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าติดตามเป็นประจำค่ะ วันนี้ครูอ้อทำ Mini Reach Inner Self ให้กับคุณสีฟ้านะคะ หรือว่าน้องสีฟ้านะคะ ก็อันนี้ให้ข้อมูลมาก็น่าน่าสนใจทีเดียวนะคะ ขอขออนุญาตดูให้แบบชัดๆนะคะค่ะ ก็จะสะท้อนถึงนะคะ คุณสีฟ้านี่ก็จะสะท้อนถึงเป็นคนที่แล้วภาพภาพรวมก็ดีนะคะ ภาพรวมดีค่ะ แต่ทีนี้อาจจะต้องปรับปรุงด้านของความเชื่อมั่นสักนิดหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ่อถ้าไม่เชื่อมั่นแล้วจะไม่เก่ง จริงๆก็เป็นคนเก่ง แต่เพียงแต่ว่าบางคนนะคะ ก็อาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบที่ไม่ได้ปลูกฝังเรื่องการให้เรามีความเชื่อมั่น หรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยมีใครชมเรา หรือเห็นคุณค่าเรามากนักค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนะคะที่เราจะเพิ่มความรู้ความรู้สึกความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องจะต้องเห็นตัวเอง เห็นความสามารถของตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองก็จะกล้าทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็ก็เรียกว่าจะสนุกกับการได้ทำสิ่งต่างๆ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราทำได้ไม่ลังเลนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องฝึกนะคะ ก็คือเมื่อคิดอะไรแล้วเนี่ยลงมือทำบอกกับตัวเองค่ะว่าเราทำได้นะคะ แล้วก็ถือว่าทุกสิ่งทุกกระบวนการมันคือการเรียนรู้ ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องล้มเหลวค่ะ คิดว่าทั้งหมดมันคือการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคุณสีฟ้าก็จะสนุกกับการเรียนรู้ค่ะนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำความสำเร็จอะไรแม้ว่ามันจะเป็นความสำเร็จเล็กๆ เป็นเรื่องเล็กๆ ก็ขอให้ชื่นชมตัวเอง แล้วก็สรุปว่าเราเรียนรู้เรื่องอะไร คิดแค่นี้พอค่ะ แล้วทั้งหมดความเชื่อมั่นในตัวเองจะตามมานะคะ ทีนี้มาดูภาพต้นไม้เหมือนกันค่ะ ต้นไม้นี่ก็จะสะท้อนถึงความเป็นคนมีจินตนาการนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจินตนาการไว้แล้วเรายังไม่ได้ทำเนื่องจากว่าแหมมัวแต่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง ลองพิจารณาดูค่ะว่าอะไรที่เราคิดไว้แล้วยังไม่ได้ทำลองทำดูนะคะ แล้วก็ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมค่ะ ยังไงครูอ้อเป็นกำลังใจให้นะคะ พอจะตรงบ้างไหมคะ ยังไงช่วยเขาเรียกอะไรนะคะ บอกมาให้ทราบนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าตรงบ้างไหมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ติดตามครูอ้อในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ